นครปฐมนะครับ วันพรุ่งนี้ตึงยังกระซิบบอกว่าช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับเพชรชัยโยสิทธิ์เจนนุ้ยนะครับวันพรุ่งนี้จะชกกันที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับศึกเกียรติยงยุทธนะครับแล้วก็มีอัตพลดีๆขับนะครับแล้วก็มีอะไร เพชรราชาทีมงานสพเสน่ห์ไปชกวันพรุ่งนี้นะครับมี ดำเนินชัยอบต.ปีชา จะพบกับจิ้งหรีดทองจิตเมืองนนท์นะครับวันพรุ่งนี้นะครับ ปกติก็จะชกกันวันนี้ที่นี่นะครับแต่ว่าทางทีมงานขอไปชกกันที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับก็ฝากแฟนมวยด้วยนะครับวันพรุ่งนี้นะครับศึกเกียรติยงยุทธ ดาวรุ่งจากภูธรเข้ากรุงนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ คณะกรรมการผู้บริหารวิหารหลวงพ่อบันแหลมแล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านกำนันนิพนธ์เจริญสมบัติ แล้วก็มี เจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นท่าน สมาชิกสภาเทศบาลตำบลศรีดอนไผ่แล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะครับทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณไปยังแฟนๆมวยที่เดินทางจากใกล้แล้วก็มาจากไกลๆนะครับ วันนี้ก็มาให้กำลังใจกันตรงนี้นะครับโอกาสหน้าก็พบกันนะครับ ปีหน้านะครับปีพุทธศักราช 2556 ส่วนปีนี้เป็นปีมังกรทองนะครับ ก็ถือว่า พวกเราเป็นแฟนมวยต้องอยู่ เย็นเป็นสุขนะครับแล้วก็ขอให้ หลวงพ่อบันแหลมหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อไว้เขาตะขาวแล้วก็หลวงพ่ออีกหลายพระองค์นะครับที่ตั้งประดิษฐานภายในวิหารหลวงพ่อบันแหลมตรง ที่เป็นบันดาลนะครับให้แฟนมวยจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับปีมหามงคลปีมังกรทองในปีนี้นะครับ ก็ให้แฟนๆมวยอยู่เย็นเป็นสุขไว้อย่างนั้นนะครับ ผู้กรรมการวันนี้นะครับ คู่ต่อไปชาติเสืออบต.ลำพองกับพลังพลจิตสารยานะครับแล้วก็มังกรขออภัยพยัคฆ์ขาวกับประธานเล็กนะครับ
เจมิน ถามเจมิน
ครับไหว้ครูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผู้เอกกรรมการวันนี้นะครับ รายการพิเศษศึกรวมน้ำใจมวยไทยต้านภัยยาเสพติดนะครับ มุมแดงนี่เด็ดเดี่ยวสกสุไหงยิมนะครับน้ำเงินปฐมโชคเล็กต่อบางแขมนะครับ หลังคู่เอกก็มีสองคู่นะครับชาติเสืออบตลำพองพบกับพลังพลจิตสารยาแล้วก็พยัคฆ์ขาวสวงทองกับประธานเล็กเพชรลังสรรค์นะครับเตรียมพร้อมนะครับ คู่เอกกรรมการวันนี้ก็เป็นนักชกที่ว่ามวยใหญ่นะครับ60 กิโลกรัมประมาณ133 ปอนด์นะครับเทียบเป็นปอนด์นะครับ34 30 ปอนด์นะครับ เรามาชมคู่เอกกรรมการยกแรกคือยกที่หนึ่ง รูปร่างลำสันพอกันนะครับ ซ้ายทางด้านมุมแดง <laughs> ยกแรกเตะซ้ายเป็นการทักทายนะครับ เด็ดเดี่ยวนะครับ แล้วก็เอาซ้ายต่อซ้ายนะครับซ้ายมุมน้ำเงินปฐมโชคเล็กต่อบางแขมนะครับ ยกที่หนึ่งครับยกที่หนึ่ง วันนี้ก็คู่มวยหลากหลายมีทั้งมวยเล็กเล็กตีรถโต ปกติคู่นี้ก็จะไปชกกันที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับแต่ว่า ถึงนครปฐมนี่ก็เอามาชกที่นี่ก่อนนะครับเพื่อให้พี่น้องชาวอำเภอดำเนินสะดวกได้ชมกันนะครับคู่เอกกรรมการวันนี้นะครับ ยกที่หนึ่งครับยกที่หนึ่ง ต้องชกกันให้สุดนะเพราะว่า ท่านสมาชิกสภาเทศบาลศรีดอนไพรนะครับคุณชาติชาย รอไพบูลย์ยังไม่กลับนะครับ ถ้าชกถูกอกถูกใจแล้วว่าเข้าตาอาจจะมอบรางวัลพิเศษให้นะครับ ยกที่หนึ่งครับยกที่หนึ่ง ดูเกือบนะครับ ยกแรกเป็นการทักทายนะครับ วันนี้คาดการเอาไว้สนุกคู่เอกกรรมการวันนี้นะครับ ยกที่หนึ่งครับยกที่หนึ่ง หมดยกครับหมดยกซ้ายต่อซ้ายนะครับ ชาติเสืออบต.ลำพองพบกับพลังพลจิตสารยา แล้วก็พยัคฆ์ขาวพบกับประธานเล็ก เพชรรังสรรค์นะครับ อย่าลืมนะครับพวกเราชาวมวยนะครับชมมวยฟรีวันพรุ่งนี้นะครับที่โพรงมะเดื่อนะครับ แล้วก็ วันศุกร์ที่ 4ไปที่วัดดอนยอนะครับเมือง บางอำเภอบางเลนนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับ ทิพย์ท่าสอทิพย์เจริญนะครับเดิมพัน100,000 บาทกับน้องฟอยสอสกุลพงศ์นะครับฝากเป็นมวยด้วยนะครับ ในวันศุกร์ที่ 4รุ่งขึ้นวันอาทิตย์เสาร์ที่ 5กลับมาที่วัดวังเย็นไม่มีน้ำนะครับวัดวังเย็นตำบลวังเย็นเมืองนครปฐมนะครับ จากนั้นวันอาทิตย์ที่ 6กลับไปที่อำเภอพระประแดงครับบริเวณงาน ศาลพ่อหนูนะครับสุขสวัสดิ์39นะครับ เลยพิธีไปนิดเดียวนะครับนี่ตามวันเวลานะครับ พี่เลี้ยงลงครับยกที่ 2คู่เอกกรรมการวันนี้นะครับ เป็นงานประจำปีนมัสการปิดทองหลวงพ่อบรรแหลมหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อวัดเขาตะเครานะครับซึ่งจัดประจำทุกปีนะครับ ยกที่ 2ครับ แต่วัดทั้งนี้นะครับ คือเราไม่เอาแล้วเราเปรียบกันนะครับ บางครั้งไม่ได้ตั้งอกตั้งใจนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ นี่ยกที่ 2นะครับ ก็เป็นซ้ายต่อซ้ายด้วยกันนะครับ ซ้ายมุมแดงก็เด็ดเดี่ยวซ้ายมุมน้ำเงินปฐมโชคเล็กต่อบางแขมนะครับ แต่ว่าอาวุธทันกันนะครับ แม่นี่แรกครับแรกซ้ายต่อซ้ายนะครับ หนักหนักดุงๆด้วยกันนะครับ นี่ แรกครับ แหมสนุกนะครับตบมือให้กำลังใจไปด้วยนะครับพวกเราชาวมวยนะครับ คู่กรรมการวันนี้นะครับนี่ยกที่สอง เรียกว่าอาวุธทันกันว่าอย่างนั้นนะครับ มุมแดงเด็ดเดี่ยวน้ำเงินปฐมโชคเล็กนะครับ ยกที่สอง ขวาไปทีนะครับมวยซ้ายไปขวาอ้าวคืนนะครับ เรียกว่ามีทั้งลุกมีทั้งรับว่าอย่างนั้นนะครับแต่โต้หมดโยหมดโยหมดยกที่สองครับ นี่นะครับ วันนี้ก็มือโปรนะครับอบต.ปีชาดาบตำรวจบรรยงถึงนครปฐมนะครับ เรียกว่าผ่านไปแล้วสองยกสนุกนะครับคู่เอกกรรมการวันนี้นะครับ มุมแดงก็เด็ดเดี่ยวน้ำเงินปฐมโชคเล็กนะครับ
แม่ อดพูดถึงคู่เอกเราไม่ได้วันนี้ รู้สึกว่าอบต.พิชาแล้วก็ ถึงนครปฐมครับจัดได้ถูกคู่ครับคู่นี้ถ้าต่อยกรุงเทพก็ค่าตัวก็ประมาณ ใกล้ๆ 40,000 นะครับทั้งคู่นะครับก็คนละ 20,000 กว่าประมาณ 20,000 ใกล้ 50,000 เลยครับคู่นี้แล้วก็เป็นมวยใหญ่ด้วยแล้วก็เป็นมวยประมาณ120 ปอนด์ต่อยกรุงเทพครับคู่นี้ค่าตัวใกล้ๆ 50,000 ครับวันนี้เราได้ดูมวยดีแล้วก็มวยคู่นี้เรื่อง เวทีมาตรฐานนี่ผ่านมาแล้วเท่านั้นแหละครับผ่านมาแล้วครับไม่ว่าจะเป็นลุมพินีราชดำเนินนี่ผ่านมาหมดแล้วครับ วันนี้เราได้ดูมวยดีครับคู่เอกของเรานี่โอ้โหอาวุธ ครบเครื่องต้มยำเลยครับหมัดเท้าเข่าศอกครับมีศอกมีหมัด
มากันเลยพร้อมคู่นี้นะครับซ้ายต่อซ้ายนะครับเอาพี่เลี้ยงลง ชมความสนุกสนานในยกที่สามคู่เอกนำรายการวันนี้นะครับ เด็ดเดี่ยวซ้ายมุมแดงซ้ายมุมน้ำเงินปฐมโชคเล็กต่อบางแขมยกที่สามครับ เรียกว่าซ้ายต่อซ้ายนะครับมาเอาแต่ซ้ายนะครับเรียกว่าซ้ายใครจะถึงก่อนกันนะครับว่าอย่างนั้นนะครับ มาเอา เตะซ้ายเตะพับ นอกเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ เรียกว่าต่างฝ่ายต่างมั่นอกมั่นใจว่าอย่างนั้นนะครับไปฝาไปทีในมุมน้ำเงินปฐมโชคเล็กนะครับ ยกที่3ครับ
มา ยิงแบบใกล้ๆติดใกล้ๆนะครับ อาวุธออกไปนี่ไม่มีพลาดไม่มีหลุดนะครับเพราะว่า ทั้งคู่เป็นมวยชอบแลกเลยทั้งคู่ เรียกว่าชกไม่เอาเปรียบคนดู นี่ถ้าเข้ารายการใหญ่กรุงเทพนี่ คู่นี้สบายๆครับ ค่าตัวก็มี20,000ครับ หมื่นกว่า20,000ครับ พอเป็นมวยใหญ่ เขาบอกมาเนี่ยมัดเอามันกระสอบแรกกัน นี่ครับ เอาขวามา โอ้โห
พี่เลี้ยงนะพี่เลี้ยงนะครับพี่เลี้ยงช่วยลงไปด้วยนะครับ พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยง
ทีนี้มือเพื่อนครับรักษามารยาทนิดนึง
เราสร้างนิดนึงครับ
รักษามารยาทนิดนึง
เพื่อความสนุกสนานนะครับ
อ้าวขอบคุณมากขอบคุณมาก อยู่คู่เดียวคนเดียวแม่โอ้โห ไม่รู้ว่า โจจะมาเท่าไหร่ครับ โดนเท่าไหร่ไม่ลงไม่เป็นไรครับ เมาไปเมามาไม่เป็นไรโอเบเอา ไม่เป็นไร เอาไป อย่างนี้จบครับมาหนีไม่ออก
คู่เอกกรรมการนี้จบเพียงแค่ยก3นะครับ
โอ้โห
ปฐมโชคเล็กต่อบางแขมก็เป็นฝ่ายชนะน็อกเอาท์ในยกที่3นี่นะครับ ก็ติดตามนะครับครั้งต่อไปจะไปพบกับใครจะไปชกกับนักชกชาวต่างชาติต่างประเทศนะครับหรือชกกับนักมวยไทยต้องติดตามปฐมโชคเล็กมุมน้ำเงินนะครับ
มันต่อยกัน3 ยกเหมือนต่อยกัน5 ยกครับโอ้โหอาวุธออกตั้งแต่ยกแรกเลยครับไม่ได้
ก็เรียกว่า บวก
ไปไหนกันเลยครับไม่มีเต้นไม่มี